ไอเป็นเสมหะขาว ไอไม่หยุด ถึงเวลาที่ต้องรีบดำเนินการแล้ว วิดีโอนี้อาจช่วยคุณได้ ถ้าวิธีไม่ถูกต้อง กินยามากแค่ไหนก็ไร้ประโยชน์
คุณมักจะทำ มักจะมีลักษณะเช่นนี้หรือไม่ ฉันมักจะรู้สึกเหมือนมีบางอย่างอยู่ในสถานที่นี้ เหมือนทำความสะอาดไม่ได้
ฉันไอเมื่อสูดอากาศเย็น ส่วนนี้ของร่างกายของคุณ มีโอกาสดีที่จะมีบางอย่างผิดพลาด
ตอนแรกนึกว่าของปลอม ไม่คาดคิดว่ามันจะเป็นจริง
ฉันเห็นมันจากอินเทอร์เน็ตในตอนแรกด้วย แต่ฉันไม่ได้คาดหวังว่าผลจะดีขนาดนี้
ในตอนแรกฉันไม่ได้มีความหวังมากนัก แต่ฉันไม่ได้คาดหวังว่าการปรับปรุงนี้จะง่ายขนาดนี้
ไอและหายใจไม่ออก ใครๆก็คิดเข้าข้างตัวเองได้ยังไง ไอไม่หยุดอาเจียนมีเสมหะขาว มีคนที่ใช้การเยียวยาพื้นบ้านจริงๆ ฟังสิ่งที่บุคคลนี้พูด
อาการไอและโรคหอบหืดของคุณร้ายแรงแล้ว มันกระทบปอดแล้ว ทำไมคุณถึงมา
คุณไม่กลัวการใช้จ่ายเงินเหรอ ฉันแค่วางมันลงและอดทนกับมัน ใครจะรู้ว่ามันจะล่าช้าแบบนี้
ราคาแค่ชามบะหมี่เท่านั้น มันคุ้มค่าไหม
อา ฉันคิดว่ามันจะต้องใช้เงินเป็นจำนวนมาก
ลงกระทู้เดียวทุกวัน จะเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายของคุณ ให้ฉันบอกคุณ ปอดของคุณสะอาดแค่ไหน คนอยู่สบายแค่ไหน อย่าเชื่อ กระทู้เล็กๆแค่นี้เอง เพียงทาที่จุดตันจง สาระสำคัญของสมุนไพรผ่านจุดฝังเข็ม แทรกซึมเข้าไปในปอดของเราทีละชั้น บรรเทาอาการไอ และให้ความชุ่มชื้นแก่ปอด ที่สืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่น จบในครั้งเดียว บรรเทาอาการเสมหะและโรคหอบหืด ตกลง คุณสามารถสัมผัสได้ด้วยการลองด้วยตัวเอง คุณไม่ซื้อมัน ฉันไม่แนะนำ ใครซื้อคืนก็ปรับปรุง คุณเชื่อหรือไม่ เป็นแผ่นฝังเข็มบรรเทาอาการไอที่สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น เพียงเพื่อปรับปรุงเสมหะ และการหายใจดังเสียงฮืดๆของคุณ หายใจถี่ เจ็บหน้าอกและหลังเกิดจากการไอ ที่สืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่น เป็นแบรนด์เก่าแก่นับศตวรรษที่ได้รับใบรับรองอุปกรณ์การแพทย์อย่างเป็นทางการ คุณภาพก็คุ้มค่าที่จะลอง หากคุณยังมีปัญหาเรื่องการไอเสมหะ จากนั้นอย่ารออีกต่อไป รีบคลิกลิงก์ด้านล่างวิดีโอ สามารถใช้งานได้ทันทีในวันพรุ่งนี้